มณฑลทหารบกที่ 37 ได้จัดกำลังพลจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยได้เคาะประตูสู่ความห่วงใย ใส่ใจสุขภาพประชาชน เพื่อรณรงค์สร้างการรับรู้การแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ลดค่า PM 2.5 ค่ะ หลังจากที่ทางจังหวัดเชียงรายได้มีการประกาศห้ามการเผาในที่โล่งทุกชนิดโดยเด็ดขาด 92 วัน ปลอดการเผา ระหว่างวันที่ 1 มีนาคมถึง 31 พฤษภาคม 2568 เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและ PM 2.5 โดยได้ประชาสัมพันธ์หลีกเลี่ยงการเผาหรืองดเผา การลดละเลิกหรือทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นควันเพิ่มขึ้น หรือการกำจัดวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิง การไม่เผาขยะ ตอซังข้าว หญ้าแห้ง วัชพืช กิ่งไม้ หรือวัสดุอื่นๆ เพื่อลดปัญหาหมอกควัน รวมทั้งการแนะนำการบริหารจัดการเชื้อไฟด้วยทางเลือกทำปุ๋ยหมัก แบบไม่กลับกอง ลดการสร้างขยะแยกขยะอย่างถูกวิธี เพื่อลดปริมาณขยะที่มักจะเป็นสาเหตุของการเผา การเก็บใบไม้กิ่งไม้ค่ะ เพื่อทำปุ๋ยหมักแทนการเผา และการทำแนวกันไฟในพื้นที่ด้วย ทางนี้ยังได้มอบหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนและกลุ่มเปราะบางนะคะ ไว้ได้สวมใส่ เนื่องจากว่าในพื้นที่ยังคงมีหมอกควันเกิดขึ้นค่ะ และอาจจะมีค่า PM 2.5 เกินมาตรฐานที่กำหนด ซึ่งจะทำให้มีผลกระทบต่อร่างกาย และเพื่อเป็นการป้องกันหมอกควันและค่า PM 2.5 ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะ